นะครับ
หิวแล้ว
ผมจะเป็นคนหิวข้าวผมจะเป็นคนหิวข้าว11 โมง
งั้นเรื่องพุงต้องลดนะ
ลดแน่นอนครับงดแป้งแล้วก็งดครับ
และต้องมีวินัยกับตัวเองเพราะฉะนั้น
วันเสาร์หยุดเป็นไปได้ไหม
วันเสาร์หยุดแน่นอนเป็นทำไมอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ครับ
แต่ว่าวันจันทร์
เอาไว้อีก4 เดือนก็หยุดวันเสาร์
เอาเป็นวันอื่นที่ไม่เสาร์อาทิตย์ได้ก็ได้คือที่หยุดได้
ไอ้รอบ2 วันไปหาแม่เลยนะวันไหนได้ นะครับ
หิวแล้ว
ผมจะเป็นคนหิวข้าวผมจะเป็นคนหิวข้าว11 โมง
งั้นเรื่องพุงต้องลดนะ
ลดแน่นอนครับงดแป้งแล้วก็งดครับ
และต้องมีวินัยกับตัวเองเพราะฉะนั้น
วันเสาร์หยุดเป็นไปได้ไหม
วันเสาร์หยุดแน่นอนเป็นทำไมอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ครับ
คือวันเสาร์อาทิตย์
แต่ว่าวันจันทร์
เอาไว้อีก4 เดือนก็หยุดวันเสาร์
เอาเป็นวันอื่นที่ไม่เสาร์อาทิตย์ได้ก็ได้คือที่หยุดได้
ไอ้รอบ2 วันไปหาแม่เลยนะวันไหนได้ นะครับ